มาเด้อกินข้าว
<laughs> มาเบิ้งพ่อค้าพ่อค้าส้มตำ มีไก่ย่าง
ว่าจะอายว่าจะอายเตาบ่ดำปื้อๆเด้อ
ปลาเผา เอามันก็เป็นจั่งซี้บัดซุอันนั่นแหละ ปลาหมอ ปลาหมอใหญ่คักเด้มื้อนี้เอาพวกนี้มาบังกล่องแม่น เจ้า ย่างออกมาแล้วก็น่ากินใช่ไหมจ๊ะ
ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย
อันนี้เอาลง YouTube
โอ้ จะบอกนี่เนาะ
เจ๊บอกอย่างนี้ก็ได้เปิดร้านแล้วนะจ๊ะวันนี้จะมาดูการขายของของพ่อค้ารอนกันนะจ๊ะ ปลาอันนี้กล่องนี้คือปลานึ่ง ไก่ย่างปลาดุกย่างหมูย่าง ปลานิลเผาปลาหมอเผา ปลาร้า ลาบหมู ไก่ใต้น้ำน้ำพริกปลาทู ต้มปลาใส่สายบัว นี่ต้มปลาใส่สายบัว มาดูวันนี้พ่อค้ารอนจะขายของหมดไหมนะคะวันนี้ เจเกียร์ มาดูวิธีเผาปลานะ ตัวใหญ่เท่าหน้าเลย
หมอปะหมอ
ใครป่วยต้องกินปลาหมอนะใครป่วยอ่ะ ตอนนี้คืองอเนี่ย ล้างเสร็จแล้วก็ทำการโรยเกลือนะถ้าโรยเกลือปะคะ พิวพิวพิว
มาเด้อกินข้าว
ลูกค้ามาซื้อปลาหมอนะไปแล้วหนึ่งตัว อ่าย่างเผามันเลยทีนี้ กอติดชีวิตพ่อค้า เออรายการกอติดชีวิตพ่อค้า ปิ้งหมูต่อ โอ้ยเสื้อพ่อค้าดำ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม บรรยากาศคนเงียบของเหลือเยอะมากเลยนะวันนี้ พ่อค้ามีอารมณ์ในการนั่งเล่นเกม Free Fire ตาก็จะหลับ
เยี่ยมภาษาเทียสา
เดี๋ยวพ่อค้าตำมกอที่ไทยพ่อให้เบิ้ง อันสาวอันสาวขายเขาเป็นยังนะหมักฝรั่งสิหมักภาษาไทย โอ้นี่ของก็เหลือเยอะอยู่ ปลาหมอเหลือเยอะเลยปิ้งไก่ก็เหลือเยอะ ตอนนี้ทุ่มห้าสิบสาม นี่นะ ปลาหมอย่างมาอีกรอบนึง เหลือแค่นี้ส่วนพ่อค้า ถ้ากินข้าว ไม่มีเวลาถ่ายตอนขายเลย โอ้กินกับไงเถอะ เปิด แซ่บปะ <laughs> จังเงี้ย มาดูกันว่าวันนี้จะหมดไหม สองทุ่มสิบนาที พ่อค้าก็ชิวเหลือเกิน ใกล้แล้วก็ได้นอนแล้ว เหลือแค่นี้แล้วจ้า สองทุ่มสี่สิบห้านาทีจะหมดไหมนะ เหลือลาบหนึ่งถุงกับข้าวเหนียวสามห่อ รอลูกค้าอยู่นะจ๊ะมาสิมาสิอยากกลับไปนอนแล้วหมดแล้วค่ะ เตรียมตัวเก็บของไปนอน ตีสามลุกมาทำของต่อ ต่อเช้าต่อใครเช้าเลย เอาแล้วปิดคลิปไหม ฮะปิดคลิป ฮะปิดคลิป
กินข้าวแล้วก็กลับบ้านนอนเด้อบ๊ายบาย
อย่าลืม <laughs> อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์นะครับ